สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสี มาแล้ววันนี้มาแบ่งปันบอนสี แต่ก็แบ่งปันน้อยอีกแล้ว <laughs> มันเป็น character นะครับเนาะ <laughs> แบ่งน้อยๆ เป็น character ก็มี FC นะครับเนาะพี่ๆ แม่ๆนะครับ ถามทำไมเปิดแบ่งน้อยจังเบิด <laughs> คือทำคนเดียวอะทุกท่าน เวลาขายคนเดียวตอบคนเดียว หาไม้คนเดียว <laughs> แต่แพ็คนี่แฟนช่วยแพ็คอยู่นะครับ ก็เลย ขายน้อยไปหน่อยเนาะเอาละครับเนาะวันนี้ก็มาแบ่งปันบอนสีสวยๆอีกแล้วนะครับ ดูครับมีทั้ง กระถางเล็กกระถางใหญ่นะครับ นี่ บอนสีกลางเก่ากลางใหม่เนาะท่านไหนที่ยังไม่มีก็ ทักถามเข้ามาได้ ค่าส่งเหมือนเดิมนะครับ แบบโอนเหมาเหมาไปรษณีย์ไทย 50 บาทนะครับ ส่ง EMS ให้เนาะแล้วก็เก็บเงินปลายทางก็ เหมาเหมา 80 บาท ส่งแฟลชเอ็กเพรสเหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติมวันนี้ก็มานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นฮาโลวีน เดี๋ยวบืดคืนนี้ก็ไปอีกแล้ว <laughs> ออกงานอีกแล้วนะครับเนาะงานฮาโลวีนนะครับ วันนี้ก็เลยมาแบ่งนิดหน่อยนะครับมาเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากไซส์กระถางเล็กก่อนนะครับ เริ่มจากกระถางเล็กไปหากระถางใหญ่นะครับ วันนี้มีรักเอยนะครับ ทุกท่านนี่ รักเอยด่างเหลือง รักเอยด่างเหลืองนะครับ จากสวนอาจารย์มงคลเลยนะครับ ผมซื้อแม่พันธุ์มาจากสวนอาจารย์มงคล สวนต้นฉบับเลยนะครับ ที่ อาจารย์มงคลเขาผสมแล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ต้นฉบับเลยนะครับ รักเอยมีอยู่3กระถางเนาะ รักเอยครับกระถางที่1ครับดูครับด่างสวยเลย รักเอยของผมเป็น เหลืองแดงนะครับผมรักเอยเหลืองแดงเขียวนะครับ กระดูกแดงสวยมากรักเอยเนี่ย มองกี่ทีก็สวยนะครับเนาะกระถางที่1ครับรักเอยครับ180 บาทนะครับสำหรับรักเอยนี่ รักเอยนี่มันเป็นเพลงเนาะ เพลงของใครไม่รู้อ่ะ <laughs> เป็นเพลงนะครับ กระถางที่1ครับ180 บาทครับผม ต่อไปรักเอยกระถางที่2โอ้ยลมหนาว เมื่อคืนก็ฝนตกนะครับ ตกหนักมากทางนี้นะครับเนาะเชียงราย มีคนถามว่าอยู่อำเภอเชียงของเหรอใช่ครับ เป็นอำเภอที่น่าเที่ยวอีกอำเภอหนึ่งนะครับเนาะสงบเงียบติดแม่น้ำโขง มี ติดชายแดนฝั่งประเทศสปป.ลาวนะครับ ทุกวันนี้ก็ค้าขายกับสปป.ลาวนี่แหละครับผมเป็นคนลาวนะครับเนาะฝั่ง ข้ามมาซื้อของทางฝั่งเรานะครับ รักเอยกระถางที่2ครับผม นี่ครับเหลืองสวยครับด่างเหลือง ขายที่ 180 บาทนะครับรักเอ่ยกระถางที่ 2 สวยๆเลย 180 นะครับต้นก็พอดีพอดีจริงๆต้นแบบเนี้ย ส่งง่ายแล้วก็ไปถึงก็ไม่ค่อยเฉาด้วยนะครับตั้งไว้ 3 วันเดี๋ยวก็ฟื้นนะครับเนาะ นี่ครับ180 บาทครับรักเอ่ยกระถางที่ 2ต่อไปรักเอ่ยกระถางที่ 3นี่ ด่างสวยกระดูกชัดเลยของผมด่างเหลืองนะ นี่เหลืองเขียวนะครับ รักเอ่ย180 บาทเหมาก็ได้นะ นี่เหมาไปเลย3กระถางเนี่ยสวยงามนะครับ นี่กระถางที่3เนาะ180ดูความสวยของเขานี่ด่างทุกใบ เอาไปเลี้ยงดูเขาเปิดใบใหม่โอ้ยฟินจิบกาแฟแลบอล <laughs> เมื่อวานก็จิบกาแฟแลบอลนะครับแมนยูก็โดนไป 4-0 <laughs> คนละบอลแหมคนละบอลแล้ว <laughs> อันนี้บอลสีอันนั้นบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเนาะ <laughs> นี่ครับนี่ 3กระถาง กระถางละ180นะครับมาครับวันนี้บอนเทพดารานพรัตน์ ใครถามหา ป้ายลึกสวยๆของผมดารานพรัตน์ป้ายลึกนะครับเนาะ ราคาแบบนี้ ดารานะครับตอนนี้เขาขายกันอยู่599 699นะครับ ก็เป็นแบบป้ายลึกแบบนี้แหละไม่เชื่อลองไปหาดูนี่ดาราผมป้ายลึกทั้งนั้น มากระถางที่1ป้ายลึกจัดอันนี้ลึกจนมองไม่เห็นนะดูนี่ป้ายลึกจนนู่นน่ะ <laughs> จิ๊ดลิดแล้วดูใบนี้โอ้โหป้ายลึกมากนะครับดารานพรัตน์กระถางที่1ครับ400 บาทครับทุกท่าน400เฮ้ยทำไมแพงจังอะตั้ง400คุ้มนะ400นะครับเนาะดารานพรัตน์เป็นบอน size compact size compact ก็คือแบบบอนไม่สูงอะไม่ใช่บอนก้านสูงนะครับเป็นบอนเตี้ยๆมันจะเป็นพุ่มนะครับเนาะใบดกนะครับสวยนะครับ เลียไปกับกระถางนะครับทรงสวยมากดารานพรัตน์เขาขายกัน500 600ผมเอา400 บาทพอป้ายลึกๆแบบนี้นะ ถ้าป้ายไม่ลึกก็ประมาณ250 300นี่แหละครับแต่ป้ายลึกๆแบบเนี้ยหายากนะ ผ่า10ต้นนี่ออกมาสัก2ต้นนะครับป้ายลึกอ่ะ เนี่ย400 บาทครับกระถางที่1ต่อไปดารากระถางที่2ครับ ดูความป้ายความลึกของเขาสวยตั้งแม่สวยดูหลอดใหม่ก็ลึกนะครับหลอดใหม่ลึกมาก เห็นไหม แมนหัวปี้ลี่มานี้แล้วนะครับเนาะแมนหัวปี้ลี่มานี้แล้วนะครับ400 บาทครับผม นี่ size compact สวยๆเลยนะครับเนาะ400 บาทเอาไปตั้งสวยๆดูนี่ลุ้นใบใหม่นี่โอ้โหสวยมากยิ่งโตนี่แก่ตัวมานี่สวยดารานพรัตน์ ก็พี่เมยเมยนะครับ ลูกค้าผมนี่แหละเนาะ FC ช่องนี่แหละพี่เมยเมยตั้งไว้ตั้ง3ตู้เนี่ย <laughs> ถ่ายมาให้ดูดาราตั้ง3ตู้โอ้โหสวยมาก สุดยอดเลยนะครับเนาะ400 บาทครับดารานพรัตน์ครับ นี่ ต่อไปกระถางที่3ครับดารา นี่ดูความป้ายของเขาโอ้ดูหลอดใหม่เดี๋ยวดูหลอดใหม่ นี่ดูลึกมากนะครับป้ายลึกนะครับเนาะ400 บาทนะครับดารานพรัตน์400 บาทวันฮาโลวีนวันสิ้นเดือนเงินเดือนออกแล้วก็มาเอฟเบิดชัยได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลุ้นหวยต่อ <laughs> นี่ครับผม ดารานะครับ400 บาทกระถางที่3ครับ สวยๆเลย โอเคครับดารามี3กระถางนะเหมาไปก็ได้นะเอาไปเลี้ยงโตอีกหน่อยขายเป็นนู่นอ่ะ799 899ได้เลยนะครับเนี่ยถ้าไม่ขายก็เอาตั้งทิ้งไว้สวยนะครับแต่ถ้าไม่มีใครรับผมจะจับขึ้นกระถาง5 นิ้วแล้วนะ แล้วก็เอาไปรอฟอร์มโตๆขายนะครับเนาะโอ้โหได้ราคาดีมาก ทำยากนะครับผ่ามานี่โอ้โหแผงเป็นทิพวารีไปซะส่วนใหญ่ <laughs> ใครไม่มีรีบเก็บเลยต่อไปครับผมณเมืองนนท์แยกหน่อครับ โอ้บอลณเมืองนนท์หายไปนานเลยต้นนี้ กระถาง 5.5 นิ้วครับแยกหน่อโอ้หลอดใหม่แมนมาแล้ว แล้วดูใบนี้ เหลืองเข้านะครับเนาะสีทองเข้านะครับแล้วดูความด่างของเขา สวยมาก นี่ณเมืองนนท์ กระถางนี้นะครับเนาะ แยกหน่อ 5.5 นิ้วสวยๆต้นโตๆ เอาไปเลยครับผม200 บาทครับณเมืองนนท์200 บาทนะครับณเมืองนนท์หน้าทอง หน้าเหลืองๆทองๆนะครับสีชมพูก็มีแต่ใบนี้ออกมาทองเลยนะครับนี่ณเมืองนนท์200 บาทนะครับ สำหรับณเมืองนนท์ ต่อไปครับผม บอลต้นเล็กอีกกระถางหนึ่งมา อันนี้เป็นมณีล้อมเพชรแยกหน่อดูฮาร์ปเข่งมาเลย <laughs> ด่างฮาร์ปเข่งมาเลยนะครับเนาะ มณีล้อมเพชรนะครับนี่แยกหน่อต้นโตๆสวยๆเลยครับผม นี่ครับ ใบนี้เปิดมาฮาร์ปครึ่งเลย สีเหลืองด้วยมณีล้อมเพชรอะไรสีเหลืองวะเนี่ย กระดูกสีแดงชัดเจนนะครับนี่ กระถางนี้ขอที่120 บาทนะครับสำหรับมณีล้อมเพชรเนาะ120นะครับนี่ ฮาร์ปครึ่งมาเลยสวยๆต้นโตๆนี่ครับแยกหน่อมณีล้อมเพชรแผงแยกหน่อนะ นี่ฮาร์ปครึ่งสีเหลืองมาเลย120ครับผม ต่อไปครับบอลเก่า ที่ตอนนั้นแพงมากแล้วผมก็ซื้อมาแพงมากด้วย นี่ แสนคำแมน ตับขุนช้างขุนแผน หรือเปล่า <laughs> ใช่แล้วนะครับแสนคำแมนนะครับบอนป้ายในอดีตบอนแลในอดีตนะครับอันนี้เป็นต้นจอมนะต้นจอมนี่ผมบอกไว้ก่อนหมายถึงคือผมตัดหัวผ่าไปแล้วนะครับแล้วอันนี้เป็นต้นแม่ต้นจอมของเขา บางคนก็ชอบนะต้นจอมอ่ะเลี้ยงอีก3 เดือนก็ได้ผ่าหัวแล้วนะครับนี่ ต้นจอมแข็งแรงแข็งแรงเลยป้ายสวยด้วยแสนคำแมน กระถางนี้ขอที่250 บาทครับสำหรับแสนคำแมนนะครับ ตอนนั้นผมซื้อมาใบเล็กกระจี๊ดเดียวเท่านี้ เท่านี้เลยนะครับเนาะ890นะครับแสนคำแมนแพงมากแล้วนี่แข็งแรงนะครับดู สวยนะครับป้ายสวยทุกใบเลย บอนเก่าเนาะแสนคำแมน นี่ครับแสนคำแมน250ต้นโตๆกระถาง 5.5 นิ้วนะครับดู นี่ครับ ต่อไปครับผม กระถางนี้ก็ไม่ออกสักทีวันนี้ขออีกวันหนึ่งมา นี่ครับ นี่ปักษาพนาวันดูกัดดูกาบกัดสีสวยมาก <laughs> นี่ครับผมปักษาพนาวันต้นโตไม้นอกตู้เลยนะครับนี่ สวยงามครับผม กระถางนี้ขอที่200นะครับปักษา200 บาทเอาไปเหอะครับคุ้มมากปักษาพนาวันกัดสีสวยมากดูครับ เดี๋ยวเอาไปดูใบใหม่เขากัดสีนะสวยดู สีขาวสีดำสีเขียวสีชมพู มาครบแล้วนะครับปักษาพนาวันต้นนี้รับไปเลี้ยงเถอะ <laughs> เชียร์เอาไปเลี้ยงเถอะนะครับเนาะ200 บาทครับปักษาพนาวันนะครับ นี่ สวยงามกัดสีแล้ว เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง ต่อไปครับผมเป็น สาวนครชัยศรีนะครับสองหน้าเลยนะครับ อันนี้หน้าปกตินะครับนี่ด่างชมพู ชมพูนะครับเนาะแล้วก็หน้าด่างเหลืองนะครับนี่ ด่างเหลืองนะครับสาวนครชัยศรีนะครับ เอาไปกระถางใหญ่นะครับกระถาง 5.5 นิ้วเอาไปกระถางละ180 บาทนะครับสาวนคร180นี่ครับสวยๆสวยๆเลยกระถาง 5.5 นิ้วนะครับ สวยจริงสาวนคร2ต้นนี้ดูความด่างใบหนาแข็งแรงมากนะครับดู นี่ครับผม นี่ครับด่างชมพูอันนี้หน้า original เลยนะครับ หน้า original <laughs> ไม่ใช่ original <laughs> ต้องออกเสียงด้วยนะ ไม่งั้นเพี้ยน <laughs> นี่ครับ180 บาทครับสาวนครชัยศรีถ้าเล่นสาวนครชัยแอร์นี่จะตลกไหม <laughs> ไม่เล่นดีกว่าเนาะ นี่ครับกระถางที่1ครับ180ต่อไปสาวนครกระถางที่2ครับ ดูความด่างอู้ด่างลายทหาร นี่ใช่ด่างลายทหารนะครับนี่ กระถางนี้เป็นสาวนครชัยศรีแผลงนะครับเนาะเป็นหน้าเหลือง ขาวเหลืองเขียวนะครับนี่ด่างลายทหาร180 บาทเหมือนกันครับ180เนาะสาวนครแผลงด่างลายทหารนี้ถ้าใครไม่ชอบรัฐบาลทหารนี่ผมว่าก็น่าจะผ่านได้นะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเราไม่โยงการเมืองนะ <laughs> รัฐบาลไหนก็ดีหมดแหละเนาะ นี่ครับ เราจะไม่โยงเรื่องการเมือง <laughs> เราอยู่ในบอนสีเราอยู่ในที่ของเราดีกว่านะครับนะ นี่ครับผม180 บาท ต่อไปครับต่อไปเป็นเพชรเมืองนนท์ครับทุกท่าน เพชรเมืองนนท์แยกหน่อด่างสวยครับนี่ เพชรเมืองนนท์แยกหน่อด่างสวยต้นโตๆกระถาง 5.5 นิ้วครับ กระถางนี้ก็อยู่ที่180 บาทเหมือนกันนะครับนี่เพชรเมืองนนท์180เนาะ นี่ใครอยากได้ต้นไหนก็จิ้มมาได้เลยสอบถามมาได้เลยนะครับนี่เพชรเมืองนนท์ด่างสวยดูทุกท่าน ด่างสวยมาก อันนี้เป็นไม้แยกหน่อเพชรเมืองนนท์แยกหน่อนะครับ แยกหน่อแล้วหลอดใหม่ออกมาสวยเลย นี่180 บาทเอง เบาๆถูกๆนะครับก็มีต้นถูก ต้นแพงนะครับนะ เอาละครับวันนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นบอนสีที่เราแบ่งปันกันวันนี้นะครับเนาะก็อาจจะมีบอนสีที่ถูกบ้างแพงบ้างก็ตามหน้าไม้แล้วกันนะครับ ท่านไหนสนใจบอนสีก็ติดต่อมาได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับวันนี้เบิดชัยก็ลากันไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับสวัสดีครับ